สวัสดีเพื่อนๆชาว Flip Poker ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับรายการรีวิว hand Pot Limit Omaha วันนี้เราจะมารีวิว hand PLO 4ใบเป็นใบ 25/25 ยูโรนะครับ action เล่นคนแรกที่ตำแหน่ง under the gun บวก2อเดลเลือกที่จะ Open Raise ไปที่ 100 ด้วยไพ่ Ace Q Q 10 action หมอหมดมาถึงฝั่งของ button ถือแจ็ค976 เขาดูแล้ว hand นี้น่าจะลงไปเล่นที่ flop ได้และที่จะ call ตามไปด้วย 100 Small blind หมอบ Big Blind หมอบเหลือ 2 คนเป็น heads up pot ลงไปที่ flop flop เปิดมา 3 ใบแรก 38 ตอนนี้ได้ด้วยกันบวก 2 มีแค่ overpair Q นะครับ แล้วก็มี blocker 10 ในมือ ส่วนฝั่งของปุ่มตอนนี้เขามีเป็น wrap ที่ strong มากๆ ฝั่ง under the gun ก็ไม่รีรอให้เสียเวลาเลือกที่จะ bet ใส่ก่อนเลยไปที่ 175 แน่นอนว่าฝั่งของ button ใน spot นี้ต้อง raise กลับมาแน่นอน เพราะว่าเขามี hand ที่ strong มากๆ wrap ใน spot นี้เอาเยอะสุดๆ เขาเลือกที่จะ raise กลับมา 775 ไพ่ของฝั่ง under the gun บวก 2 โดน raise กลับมาใน spot นี้บอกเลยว่า call ยากมากๆ เพราะว่าเขาไม่มี draw อะไรเลยที่ turn แล้วก็ไม่มี backdoor flush draw ด้วย มีแค่ overpair pure ๆ แล้วก็มี blocker 10 แต่ว่าพี่แกไม่ยอมหมอบไม่ง่ายใน spot นี้แล้วที่จะ call ตามไปเล่นที่ turn ก่อน 775 ชิป ปรากฏว่า turn เปิดมาเป็น Q ตอนนี้ฝั่งของ under the gun บวก 2 ที่ดื้อ call มาที่ flop กลายมาติด top set ที่ turn ส่วนฝั่งของ button ไพ่ Q ใบนี้ก็เข้าทางของเขาเต็มๆ เพราะว่าตอนนี้เขาติดเป็น nut straight ที่ turn ฝั่ง under the gun check มาเขาก็เลือกที่จะ value bet ไปที่ 825 action กลับมาฝั่งของ under the gun บวก 2 อะไรโดนใจพี่แกก็ไม่รู้พี่แกแล้วที่จะ all in สวนกลับมาทันทีทั้งที่ใน spot นี้ตัวเองมีโอกาสตามสูงมากๆ เพราะว่า board complete straight ไปแล้วแถมในมือก็บล็อก10ไปด้วยอีกหนึ่งใบ ตกลงกันได้ว่า run 2 ที run แรกเปิดออกมาเป็น 4 ฝั่งของ button ก็ยังกินอยู่ run ที่ 2 เปิดออกมาเป็น 7 ฝั่งของ button ก็กินไปอีก 1 pot กลายเป็นว่า pot นี้ฝั่งของ button กินเต็มๆทั้ง 2 pot ฝั่งของ under the gun ก็ทำหน้าเศร้าเลยนะครับใน spot นี้ ตัวเองไป shove ใส่เขาเองก็ต้องโดนลงโทษเป็นธรรมดาสำหรับการรีวิว hand วันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการรีวิว hand Pot Limit Omaha เดี๋ยวรอติดตามรายการใหม่ได้ในเพจ Flip Poker Thailand นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ